นานแล้วเนาะบ่ได้มาเฮ็ดอันนี้เนาะพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งข้างนอกนี่เด้ว่าเป็นจั่งใด มื้อนี้อากาศดีๆ คุณยายก็สิมาอันอันนี้กันเด้อพี่น้องปองไป ทำความสะอาดไปนำกันเนาะพี่น้อง ต้นนี้เป็นดอกเลยเด้อพี่น้องมีสองดอก แต่ต้นนี้บ่ทันได้เป็น ต้นอันนี้ก็จักแม่นต้นอีหยังดอกนี่เกิดขึ้นมานี่ บ่ไหวดอกค่ะ มัน บ่ได้ดูแลรักษาหลายมันคือเป็นเป็นต้นแบบนี้บ่รู้ มันหักมันอันนี้เบิดแหมพี่น้อง อันที่จริงมันเป็นสีเขียวเลยนี่บ่รู้มัน อยู่ตากแดดมันอันนี้ก็บ่จักมันเลยเป็นออกสีแบบนี้ เนาะ เสียงดัง ขอโทษขออภัยด้วยค่ะเด้อ บ่ได้ดูแลรักษาอันนี้ เนาะ โอ้โอ้ ตั้งแต่ปลูกมาเพิ่งเคยเห็นนี่เด้อค่ะเด้อดอกมันเพิ่งเคยเห็น เออ ขาวเด้อค่ะเด้อแต่ว่ามันบ่ บ่ได้ดูแลรักษาบ่ได้อันนี้ หน้าบ้านค่ะหน้าบ้านพี่น้องปองไป ต้นอันนี้ก็บ่บ่รู้จักชื่อมันดอกพี่น้อง แต่ว่าเห็นมันงามเนาะ เอาออกก่อนเผื่อมันคิดว่ามันสิงามกันก็บ่จักดอก มันเลย ต้นนี้ก็เลยบ่งาม เป็นคนมักปลูกมักอันนี้อยู่เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันหัก มักเฮ็ดนำฮั้วนำสวนอยู่ แต่ว่าบ่มีความรู้พอบ่มีอันนี้พอที่สิติอ้าวคือสิยากแท้ขยับเขยื้อนแหน่ก็หักอันนี้เดี๋ยวจะได้เอาปุ๋ยเอาหยังมาใส่นะ อุ้ยหนักเลยพี่น้อง บ่รู้ว่าสิใส่ปุ๋ยยังเหลือบ่บุนี่อาจสิเอาแค่คอมพอสเอาดินมาใส่เพิ่มเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในค่ะ เพราะว่า อ่าคุณยายกะ อันนี้ คุณยายกะไปไปเออ่าที่มันเป็นเขาเรียกอะไรเศรษฐีเรือนในเนาะค่ะเนาะที่มันเป็นอันเลื่อยยาวๆอยู่อยู่ข้างในห้องนอนนะคะ อืมหมู่บ้านนี่อ่าคุณยายก็ตัด ตัดแล้วแต่ก็บ่ได้เฮ็ดวิดีโอบ่ได้เฮ็ดอีหยังให้อ่า เพื่อนๆบ่ได้เฮ็ดอันอันนี้เนาะ แต่ก็ปลูกกระช่ำแล้วเรียบร้อยละค่ะ เดี๋ยวเสียมาจัดภาพเอ้ยมาจัดอันอัน ไว้หาที่จัดข้างในเนาะค่ะเนาะ แต่เลยได้เอาภาพอันนี้มาให้ อ่าเพื่อนพ้องน้องพี่ได้รับชมกันเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อกระถางมาแล้วใส่ อ่า มันมืดมันค่ำเทิงเทิงเทิงมันยากแม่ก็เลยบ่ได้ ถ่ายทำวิดีโออันนี้ ตอนตัดตอนตัดตอนปลูกเนาะค่ะเนาะ อืม เลยได้เอาภาพแบบนี้มาให้เบิ่ง ว่าสิจัด จัดจังใดไปจังใดเนาะ บ่รู้ว่าสิเอาใส่ในห้องหรือสิเอาใส่ข้างนอก เพราะว่ามันยาวมันอันนี้อยู่ใน ในห้องนอนมันยาวคักหลายเนาะ ดอกมันออกมาแล้ว มันเลยเฮ็ดให้ มันเลยเฮ็ดให้ต้นต้นมันนั่น สิตายสิหยังเนาะ ต้นแม่มันนะ ยามเป็นดอกเป็นหยังแล้วคุณยายก็เลยตัดตัดแล้วก็มาใส่กระถางนี้ไว้ เนาะ แล้วก็เอาภาพร่วมภาพที่เฮ็ดแล้วแล้ว มาให้เบิ่งเนาะ จังใดก็ อาจสิทำต่อกันอยู่เฮือจังใดเนาะ สำหรับวันนี้ก็ กราบขอบคุณขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายที่เขามาให้กำลังแรงใจด้วยค่ะเด้อ อ่า สำหรับท่านที่ผู้รู้ผู้หยังก็ แนะนำคุณยายมาในเด้อค่ะเด้อว่า เอ่อ อันใดควรปรับปรุงแบบใดใส่ปุ๋ยแบบใดเนาะค่ะเนาะ อืมคุณยายก็อยากจะปลูกอยากจะเฮ็ดแต่ว่า บ่รู้บ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดบ่รู้ว่าสิอันอันอัน ใส่ปุ๋ยแบบใดเนาะค่ะเนาะ อืมพวกท่านเพื่อนพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ ต่างประเทศรู้จักว่า เฮ็ดหรือดูแลแบบใดก็แนะนำคุณยายมาได้เด้อค่ะเด้อ เนาะ เอ่อ คุณยายก็ใหญ่ญ้อนกินข้าวเฒ่าญ้อนเกิดดนคือว่าล่ะเนาะบ่รู้จักว่าอิหยัง ของบางอย่างถ้าเราบ่รู้เราบ่ได้เรียนรู้บ่ได้อิหยังก็ มันมันก็บ่ อ่าบ่มีประสบการณ์มันก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอันสิเฒ่าสิแก่ส่ำใดถ้าบ่เคยเฮ็ด บ่มีประสบการณ์ในทางนี้มันก็เฮ็ดไปบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ อ่าผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นผู้เขามีประสบการณ์ผู้ใด อ่าได้เรียนรู้ได้ หยังทางนี้ก็สามารถแนะนำคุณยายมาได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็กราบขอบคุณขอบคุณอีกเช่นเคยเนาะค่ะเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆได้ได้ รับชมได้อันนี้ในเด้อค่ะเด้อ ยายก็อย่าลืมมากดกระดิ่งให้คุณยายเด้อค่ะเด้อสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ